สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พบกับผมกับ godsports gaming ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาหาตังค์กับสล็อตซามูไรกันอีกแล้ว โปรแกรมสแกนสล็อตเขาบอกว่าเกมนี้อัตราชนะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะมั่วหรือเปล่า แต่ว่าคราวที่แล้วนี่ผมก็ได้ไปเกือบ หกพัน บาทเลยนะ ห้าทีกว่าๆเอง ดูครั้งนี้ว่าผมจะได้ไหมหรือว่าจะเสียกำไร หกพัน คืน เหมือนเดิมครับผมพกทุนมาที่ หนึ่งหมื่น บาท ปรับเบ็ดที่ หกสิบ บาท เดี๋ยวดูอัตราการจ่ายนิดหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาดูเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ ฟีเจอร์นินจานี้เป็นตัวคูณนะครับ แล้วก็ scatter รวมกันได้ ลายมีทั้งหมด ยี่สิบ ลาย โอเคครับ ไปหาเงินกัน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ของแท้ครับ หมุนครั้งเดียวได้เลย โอ้ โปรแกรมเขาดีจริงๆ เบ็ด หกสิบ บาท หมุนครั้งแรก ดูมันจะให้ ให้เยอะไหม จะให้เท่าครั้งครั้งที่แล้วหรือเปล่า ตัวนี้เป็นตัวฟีเจอร์ผสมครับ Y บวกตัวคูณ สี่ร้อยยี่สิบ คูณสาม ดอกแรก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท ดอกแรกก็สวยงามเลย ถือว่าหนักนะครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เอาไปเรื่อยๆ คูณสาม ร้อยห้าสิบเก้า คูณสาม สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ฟรีเกมเข้าง่ายนะครับ เข้ามานี่ก็ถือว่าแจกจ่ายดีเหมือนกัน อูสามสายเลย big win แตกแล้ว หนึ่งพัน เฮ้ย โอ้ สองพัน สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้เกือบ สี่พัน บาทแล้วเนี่ย หมุน หมุนสี่ครั้ง หมุน สามสี่ ครั้ง สี่พัน บาท เอาคูณห้า สามสิบเก้า คูณห้า ก็โอเค สี่พัน แล้วครับกำไร ยังเหลืออีกตั้งครึ่งหนึ่ง โอ้ สามสายเลย โอ้ สวย ตัวแพง ตัวนี้บิ๊ก big win แตกเกือบ เกือบทุกรอบนะ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท หกพัน หกพันสาม เอาอีกสามครั้ง ขอสวยๆนะ โอ้ เส้นเดียว ไม่ได้ คูณห้า ร้อยห้าสิบโอเค เอาสุดท้าย ขอหนักๆ โอ้โห ไม่ได้ อ๋อ แต่ได้ได้ตัวนี้ เอาอีกสองครั้ง ได้ตัวฟีเจอร์ซูมาไลครับ ตัวนี้จะจะเป็นตัวเสกเสกวาย ขอสามสายนะลูก เส้นแรก เส้นแรก อ้าว ก็โอเค สองร้อยสี่สิบ เบ็ดเสร็จอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย ครับ หมุนครั้งแรกได้ หกพันเจ็ดร้อย นี่ว่าสุดยอดมากเลยนะ จริงๆนะผมผมว่าผมถอนได้เลยนะเนี่ย ก็เดี๋ยวคลิปมันจะสั้น เดี๋ยวผม เล่นให้มันหมด หกร้อยสี่สิบสอง บาทนี้แล้วกันเนาะ ก็ หมดหมดตัวนี้ก็ก็พอ เผลอๆผมว่าอาจจะไม่หมดนะ อาจจะเพิ่มด้วย ก็สักสองนาทีครับ ผมจะหมุนหมุนเล่นอีกสักสองนาที ถ้าเข้าไม่เข้ายังไงก็ ยังไงซะผมก็จะต้องทำกำไร หกพัน บาท แต่ถ้ามันถ้ามันบวกเป็นหมื่นนี้ยิ่งดีเลยเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไป จริงๆแล้ว พี จี นี้ รอบสองนี้น่าจะมาช้านะ ผมผมว่าถ้าเราจะดันเอารอบสองนี้มันอาจจะเสียกำไร เสียกำไรไปเยอะ นี่ว่าถือว่าเป็นโอกาสดีแล้ว เราหักห้ามใจตัวเองนะครับ ได้แล้วก็ก็พอ นี่มันก็โอโอเคแล้วแหละ หกพัน กว่าบาทเนี่ย เฮ้ย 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 จะมาอีกเหรอ เฮ้ย ช่วงปีใหม่หรือเปล่าเนี่ย เขาคืนกำไรให้ลูกค้าหรือเปล่า เขาเข้าสองรอบติดเลย ห่างกันแค่นาที นาทีกว่าๆ ตัวนี้เป็นฟีเจอร์ตัวคูณครับ โอ้ ไม่ได้ ไม่เป็นไร อ่ะ ก็ยัง ยัง ยัง ยังให้ตัวฟรี ตัวหมุนฟรีมาเพิ่มอีกหนึ่ง คูณห้า โอ้โห ไม่ได้อีกนะ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบสอง บาท ผมว่าครั้งที่สองนี่น่าจะ น่าจะจ่ายน้อย น่าจะแจกน้อยอะ ตัว ตัวโบนัสเกมรอบสอง ก็ ถ้าหมด โบนัสเกมตัวนี้ผมก็น่าจะทำการถอนเลย เนาะ วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากครับ ลุ้นกันว่าจะ บวกถึงหมื่นหรือเปล่า ถ้ามันมีตัวไอ้ซามูไรช่วยเนี่ย มันจะ มันจะได้เยอะเลยนะ ตัวฟีเจอร์ผสมอะ ตัวซามูไรกับนินจา เพราะว่านินจามันเป็นตัวคูณนะครับ ซามูไร ซามูไรนี่มันจะเป็นตัว ตัว Y หกสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยสามสิบแปด เอาเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง คูณห้า เออ สวย แปดร้อยแปดสิบห้า บาท สวยครับ สวย ตัวนี้จะเป็นตัวเสกวายครับ กี่เส้น อีกเส้นไหม สองเส้น โอเค หนึ่งร้อยแปดสิบ สามพัน นะครับ รอบสอง สุดท้าย โอ้ สุดท้ายไม่ได้ ก็ถือว่าโอเคครับ สามพัน บาท ครับ สำหรับคลิปนี้น่าจะพอแค่นี้แหละเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้น่าจะขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ